มาถอยมาลูกพี่บ่ต้องโอ้โอ้เสือ วันนี้เท่าแก่จัดเองได้รถไถหัวหน้าป่าไปใส่บุ มา โบกก็จมไหมลูกพี่ เอาจมพวกไหนดีนะว่าเออ เกือบ เกือบอยู่ โอ้ เบรกไม่ฟังเลย <laughs> แรงแท้วะ มาไม่ก็แรงแน่ธรรมดาละมาไม่ ขึ้นได้ไหมฝั่งนี้นะจำไม่เด้อ มามาบินมา อ่ะเสร็จแท้บาทนี่ คือได้เวลาบาทนี่ ยกล้อมาเลยลูกพี่ ลงไปบ่ได้ได้น้ำไปแล้วคุณ เอ๊ะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนลูกพี่ถอยโยกก่อน โซ่ไม่มีสลิงก็ไม่มีนะ เปิดกล้องมากก็ได้ช็อตเด็ดแล้วนะพี่น้องนะ ทีมงานเสียตะสร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะ ไม่ใช่แต่เสียตะมันจะมาฆ่าทั้งรถไถเตี๋ย มาฆ่าน้ำกันเตี๋ย กูลองฟังพี่ปะ โอเค ดินน้ำเต็มเลยพี่น้องนี่ หลังฝนตกเมื่อวานฝนก็ตกวันนี้ ก็บ่แน่ว่าสิตกบ่ตกพุ่นขี้ฟ้าเรียนนี่นี่พุ่น เอาไง มันต้องลงข้างล่างมันจังสิได้ ลงใส่ลงทางพี่เตีย ลงไปได้บ่ล่ะ ค่าน้ำกันเด้อรถไถก็ได้ แม่นบ่ล่ะ เออคือดอก อ๋อ โอ้ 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 ได้ยินแต่เสียงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้เฮ้ยบ่ได้ต่ำอยู่ เฮ้ยยังบ่ได้สูนอยู่ <laughs> หารถยังบ่ได้ฮอดฮอดดากก็ขึ้นก่อนเลยคนเหยียบบ่แห้งสิดอก ไป เออ ไปไปลูกพี่ไปเรื่อยบนหนึ่งก็สิลุกเลย ทางเขา จัดไปหนึ่งหลุม โอ้ร้อนแดดไปหา หาเสือมานุ่งก็ได้พี่น้องเด้อคอยหาเสือมาใส่กันหาเลย เออ เออ ไปลูกพี่ไป ร้อยเก้าห้านะ ล้อสวยล้อสวย หม้อก๋วยเตี๋ยว สวัสดีพี่น้องป้องไป ชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะ อยู่กับหน้างานเสียตะ เออ เสียตามันบริเวณของเราเบิดละนี่เราสิเขาเบิดละบริเวณกันแถว ป้าขโมเคมีนี่มีบ่อหนึ่งลูกลูกใหญ่ๆเลย ที่นี่ มาก็สีม่วงแต้ม เอาเข่าใส่ เข่าใส่ลูกพี่ ดูมองมันจีอ้วลงมันหนีเลยนี่เบื้องส่ง นานเออ เออ เออ พอพอพอลูกพี่พอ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 ขั้นดัน พอพอลูกพี่ขั้นดัน ยกเลย ยกเลยลูกพี่ยกเลย วดรถไถกระแรงเด้อรถไถกระไร เสียตาแล้วมันคือบ่แรงมื้อเช้านี้แล้วว่าเห็นกล้องบ่มันเลยแรงแล้วว่า โทรศัพท์มันกลัวกล้องเลยมันต้องแรงเลย เออ มาดูไหม เออ เอาให้ทันได้เจ้า รถจะค่ายเยอะลูกพี่วันนี้เจ้า เอาไปไปรถข้างหลังตามมังมา เอาใส่เขาแน่นี่ลูกพี่เดี๋ยวก็ฆ่าได้รอบหน้านี่ เดี๋ยวไปหาลมอยู่ก่อนเรา เลือกเสียตาเจ้า ไปบอกลูกหัวหน้าป่าว่าอยู่เด้อหัวหน้าป่าไป ไปโรงพยาบาลบ่อนเบาหวานเราขึ้นดอกแกไปรับพ่อแกแกว่า พูดจักรถได้ประมาณจัก สิบรถแล้วมั้งยังไม่เห็นมันไปมันมาได้สิบรถ อยู่กับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเด้อ หนึ่งเขาแก้ครับเองมันนี่ ที่ไก่ซุ่มเรื่องกัน ไกลเกินโอ้แดดเด้อพี่น้องเอ้ยแดดโพดแดดโพบกโม่บกแตง แต่แดดแบบนี้เย็นมาฝนตกอีกเลย พี่ฟ้าก้อนนี้ไม่ใช่ละกระมุกก็ลังขมุกกระมั่วตั้งก้อโตกันเมื่อกี้นี่ ดินงามๆพี่น้องเอ้ยดินคือเป็นตะปูของงามแต่เป็นตะปู ทั่วบักเขาโคตรงามแต่พูดตั้งดินดำปื้อๆอยู่ ไปกลับก็ประมาณสิบกิโลเลยพี่น้องสิบกิโล กลางๆประมาณสิบกิโลกลางๆนี่แหละ บ่อดิน มีรถไม่เยอะได้วิ่งห้าคัน โอ้ตะกะแท้ ว่ารถเราแรงนี่แล้ววะ ดินกองนึงแล้วก็เอาสองบาทเบิดแล้ววะ สู้แดดไว้เราพี่น้องต้องมายืนอยู่ตรงร่มเลย ไปพี่จ่าต้องเก็บเดี๋ยวกัน เดี๋ยวรอรถหกล้อมา